เอาลอยไปเลย
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อพอดีขับรถผ่านมานะครับ เห็น เราเลี้ยงอยู่ ข้างทางนะครับ ผมก็เลย มาสอบถามให้พี่ให้น้อง เพื่อที่จะผู้เพิ่นมักนะครับมาที่จะมีผู้มักพี่น้องเฮาพุ่น โอ้ยแต่ละตัวแม่พุ่นไหม เอาไปเบิ่งไปหูจักกับเจ้าของเพิ่นก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อว่าสาค่ะ
ครับชื่อสาเนาะ
ค่ะ
พี่สาเฮาอยู่บ้านใดครับ
บ้านโนนสว่างค่ะ
บ้านโนนสว่าง ขึ้น
ตำบลวังม่วง
ตำบลวังม่วง
อำเภอเปือยน้อย
อำเภอเปือยน้อย
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
094
094
472
472
0561
0561
จ้ะ
เอาพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ตัวนี้มันโคมแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่นค่ะตัวนี้เป็นแม่ลูก
แม่ลูกเนาะ แม่ลูกโอ้แม่เขาสูง145ได้ป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
ได้ดิเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้เนาะ
จ้ะ
สูง145พี่น้องครับ บานนี้ตัวแม่เขาผสมอีกไปครับเนี่ย
แม่ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อผสมได้เดือนหนึ่งเนาะผสมพอได้ครับ
KF31 ค่ะ
KF31 เนาะ KF31 พี่น้องเฮาวันนี้แม่ลูกนี่เฮาเปิดไว้หลายปานใดครับ
แม่ลูกนี่เปิด85ค่ะ
85,000เนาะ
จ้ะ
85,000แม่มตัวลูก โอ้มันจะไปนำข้องพ่อใหญ่ที่นะครับมัน พุ่นน่ะ มามาหลามา เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ มาอยู่กับแม่ก่อน ตัวลูกเขาอยู่จักเดือนครับนี่
ลูก5 เดือนค่ะ
5 เดือนเนาะ
จ้ะ
5 เดือน ความสูงก็อยู่ประมาณ130ได้เนาะครับเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะย่างเคียงแม่ไปแล้วพี่น้องเฮา โอ้ยเท่าไดก็80,000เท่าไดก็
85,000ค่ะ
85,000เนาะ
ค่ะ
งัวอยากตื่นๆผมแน่เลยพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่เขานี่เป็นโลนธรรมชาติเด้ครับเนาะ
จ้ะล้วนธรรมชาติ
แม่โลนธรรมชาติแล้วบัดนี้ ตัวลูกนี่ก็โลนธรรมชาติเด้ครับเนาะ
ลูกก็ล้วนธรรมชาติค่ะ
โอ้อยู่นี่เลี้ยงแต่โลนธรรมชาติตัวนี้แม่เป็นงัวเท่าโบดนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวเท่าโบดเลยพี่น้องครับ แล้วก็ ตัวลูกเขานี่ ตัวนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่พี่น้องเขาเนี่ยตัวลูกเขาก็โลนธรรมชาตินะครับ โลนธรรมชาติสูงประมาณ130เนี่ย ว่ามีตำหนิหยังที่ครับเนาะ
ว่ามีตำหนิค่ะ
ว่ามีตำหนิหยังพี่น้องครับพุ่น อู้ยืนดีแต่ว่าหัวโลนธรรมชาติ ตัวนี้เฮาหูจักพอบ่เนาะครับนี่
ตัวนี้มัน แม่มันมานะคะ
อ๋อ เฮาบ่ฮู้
แม่นค่ะบ่ได้
จักพ่อเขาเนาะ บ่ให้ว่าเป็นงัว บ่มีใบซะเนาะ
จ้า
แน่นอนแน่นอนแน่นอนแต่ว่าตัวแม่เขาก็ มันอยากตื่นผมยังน้อยพี่น้องครับ โอ้ยตัวลูกไหมกูแห้ง 80,000 กับ 5,000ราคานี่เฮาไปคุยได้บ่ครับต่อรองได้บ่
ได้ค่ะได้
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ มันฮ้อนเด้ออยากกินน้ำเด้เนาะเอาเบิ่งตัวนี้บัดนี้เฮา ตัวนี้นะครับเป็นไดนี่ราคา
ตัวนี้65ค่ะลูก
ฮะ
65ค่ะ
เฮ้ย มันแม่นบ่เดี๋ยวนี้ 65,000จ้ะครับนี่
ค่ะ
แม่ เอาแล้วพี่น้องหัวโล้นธรรมชาตินะครับ 65,000เด้อพี่น้องเด้ออายุเขาเด้อครับอายุเขาเด้อ
16 เดือนจ้ะ
16 เดือนเนาะ
จ้ะ
โอ้ย16 เดือนโล้นธรรมชาติพี่น้องเฮา เอามันห้อมพ่อเสื่องตัวเนาะ16 เดือนเนาะ ใกล้จะพ่อผสมแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายเขา เฮ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เบิ่ง หางดีแข้งขาดีเล็บดี โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ่น โอ้ยแน่นอนขนาดเลย โอ้ยางงามเลยพี่น้องเฮา 60,000 กับ 5,000แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ 65,000
ห้วย <laughs> มันแม่นบ่เด้อป้าดมันบ่ โอ้ มีตำหนิหยังบ่ครับนี่
บ่มีตำหนิหยังค่ะ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิค่ะ
แม่ พี่น้องเฮาเบิ่งงัว 65,000พี่น้องเฮาสูงอยู่ประมาณ100เกือบ140เด้อนี่พี่น้องเฮา เกือบ140นะครับเบิ่ง โอ้คันว่าผิดว่าไม่ได้เด้อครับเด้อคันว่าผิดว่าไม่ได้เด้อนี่ <laughs> มัน 65,000นี่ผมว่ามันหายากเด้อครับเด้องัวโล้นธรรมชาตินะครับเป็นบามันคันอันนี้ก็ถือว่าเลือดเป็นงัวเลือดสูงนะครับนะ เนาะ โอ้ย 65,000พี่น้องเฮาเบิ่งแน่ พูดนะ มาถ่ายมันย่างดีแล้วพี่น้องเด้อถ่ายเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งถ่าย พูดครับถ่าย พูดนะ โอ้ย แต่ว่าเฮาเลี้ยงบ่หลายตัวมันเลยสมบูรณ์ดีเนาะตัวนี้นี่ครับ พร้อมที่ผสมเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
พูดนะเอ้ยเอ้ามักตัวใดพี่น้องครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามนำเจ้าของงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้เบิ่งแผ่นหลังก่อน พูดน่ะ จนบุ่ม พูดน่ะ พูดน่ะหน้าสวยพี่น้องครับ พูดน่ะลึงคอมันย่างดีเลย เอาย่างเบิ่งย่างเบิ่ง โอ้ยพุ่นไหมพี่น้อง พุ่นไหมพุ่นไหม เอา มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ